สวัสดีครับ มาโม Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆนะครับมาเล่นเกม Contraband นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราได้รับมอบหมายนะครับว่ามีภารกิจที่มีการปะทะกันที่โรงไม้นะครับ เพื่อนๆมีการยิงกันให้เราไประงับเหตุนะครับของแก๊งค้าของเถื่อนนะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เป็นภารกิจแทรกแซงนะครับก็คือระหว่างทำงานมันจะมีภารกิจแทรกเข้ามา ถ้าเรายอมรับภารกิจนี้ก็จะได้เงิน หนึ่งพันหกร้อย นะครับ เรายอมรับนะครับ เนี่ยเราต้องไปให้ถึงจุดหมายนะครับเพื่อนๆก็คือที่โรงไม้นะครับ เหมือน Days Gone เลยแฮะ <laughs> พูดเรื่องโรงไม้ผมนึกถึง Days Gone ตลอดเลย เกมซอมบี้อะครับเพื่อนๆ เด็กคอน โรงไม้นี่เป็นอะไรที่ตำนานของเกม Days Gone นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าจะมีภาคสองออกมาหรือเปล่า เพราะว่าภาคแรกก็จบไปแล้วนะครับ แต่ว่าจบแบบค้างคานะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปที่โรงไม้กันนะครับ ดูว่า มันจะมีการปะทะกันยังไงบ้างนะครับ แต่ไม่รู้กระสุนผมมีพอหรือเปล่า เนี่ยครับ ทางมันค่อนข้างจะแคบหน่อยนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ ทางมันจะค่อนข้างจะแคบแล้วก็มีต้นสนเนี่ยครับ ข้างทางเยอะนะครับ แล้วบางทีเวลาเราขับ อ่า ขับรถนะครับ ตอนที่ยศยังน้อยๆอยู่นะครับเพื่อนๆ ขับรถเพื่อที่จะเอานักโทษที่อยู่ อ่า ในคุกของเรานะครับ คุกชั่วคราวนะครับ เอาไปไว้ให้กับกรมตำรวจนะครับ ขัง ขังเขาแบบ ยาวๆมากกว่าของเราเนี่ย อ่า นี่เห็นไหมครับ เนี่ย ถ้าเพื่อนๆไม่มีขวานมานี้ มันกั้นทางนะครับเพื่อนๆ ต้องให้เพื่อนๆรีบลงมานะครับ แล้วก็รีบเอาขวานมาจามมันนะ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีสำรองเนี่ย ลำบากนะครับ นะครับ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กลับขึ้นรถต่อนะครับ ไปต่อนะครับ ไม่งั้นไปไม่ได้นะครับเพื่อนๆ เนี่ยถึงแล้วเพื่อนๆ อุ๊ย โอ้โห ยิงกันเพียบเลยอะ เยอะนะครับ โอ้ มี มีตรงนี้อยู่ตัวหนึ่งอะ อืม แต่เกมนี้ดีตรงที่ว่าเราอึดหน่อยนะครับเพื่อนๆ อุ๊ย ระเบิด หืม หลบให้ดีนะครับเพื่อนๆ มันเล่นระเบิดด้วยอะ พยายามยิงให้เข้าหัวนะครับ ยังไม่ตายแน่เลยอะ ว่าแล้ว พวกเพื่อนเรายิงก็แม่นเหมือนกันนะครับ แต่ไม่มากนะครับเพื่อนๆ ส่วนใหญ่มันจะให้เราเป็นคนยิงเป็นหลัก ไอ้เจ้านี่อีกละ โอ้โห ดีที่ไม้บังไว้นะครับ อืม เยอะจริง เอาอีกละ มันเคลี้ยงระเบิดมาแบบ เยอะจริงๆอ่ะ โอ้โห ใกล้ขนาดนี้เลย เรียบร้อยนะครับ เยอะจริงๆอ่ะเพื่อนๆ เนี่ยครับ เราได้ พันหกร้อยนะครับ เป็นเงินค่าจ้างนะเพื่อนๆ ในการเสี่ยงชีวิตมายิงตรงนี้ เนี่ยพอยิงเสร็จปุ๊บ พวกนี้ก็หายไปนะครับ พวกตำรวจ สถานการณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ อื้อหือ เยอะจริงๆ ถ้ามีศพเหลืออยู่เพื่อนๆก็เข้าไปดูได้นะครับ ไอ้ถังแก๊สพวกนี้เพื่อนๆยิงได้นะ ช่วยลด เขาเรียกว่าช่วยลด อ่า การที่เราจะต้องเสียกระสุนไปครับเพื่อนๆ มันจะระเบิดนะครับ แล้วก็ฆ่า คนร้ายให้เรานะครับ ก็ทุ่นแรงเราไปได้ประมาณนี้ เปิดเพลงหน่อยดีกว่า เครียด โอเค กลับฐานนะครับ กลับฐาน ต้องกลับฐานนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะกลับทันหรือเปล่า แต่มันไม่ได้จับเวลานะครับ ภารกิจก็มีประมาณเท่านี้นะครับ เพื่อนๆ ในการที่เราจะต้องคอยเหมือนประมาณว่า อ่า คอยมาช่วย support หรือว่าภารกิจแทรกแซงอะไรอย่างเงี้ยครับ เวลาพวกโจรมันมีการแลกเปลี่ยนสินค้าของอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็เข้ามา ตรวจจับหรือว่าซุ่มจับอะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อนๆ อย่างที่เห็นเลยก็คือเนี่ยครับ เราต้องมาปะทะกับพวกคนร้ายนะเพื่อนๆ แต่ดีนะครับที่ว่าเที่ยวนี้มีกลุ่มคนอื่นนะครับ กลุ่มเพื่อนเรามาช่วยยิงนะเพื่อนๆ ถ้าไม่มีนี่งานงอกนะครับ <laughs> บอกไว้เลยว่าเยอะมาก เมื่อกี้หลายตัวมากเลยนะครับ เยอะจริงๆ โอ้โห มาสองทางซ้ายขวาเลยอะ รถนะครับ หมายถึงรถ เนี่ยเพื่อนๆระวังด้วยนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟก่อนไฟหน้า โรงแรมนี้เราก็เคยมาแล้วนะครับ มันมีกลุ่มกบฏนะครับ มันมันซุ่มอยู่ข้างล่างนะเพื่อนๆ กลุ่มกบฏ หมายถึงว่าอยู่ชั้นล่างกันเต็มเลยเพื่อนๆ แต่ว่ามันเป็นภารกิจในคลิปอื่นนะครับ เพื่อนๆถ้าอยากไปดูก็เข้าไปดูได้นะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับเพื่อนๆ เรากลับฐานกันนะครับเพื่อนๆ นี่ครับฐานของเราอยู่นี่นะครับ ที่มั่นชายแดนนะครับ นี่ครับถึงที่มั่นชายแดนเพื่อนๆก็เข้าไปพักผ่อนนะครับ นี่เขาบอกทีนี้ต้อนรับกลับนะสหาย เดี๋ยวผมขอไปเอาพวก อาวุธพวกอะไรอย่างนี้ก่อนนะครับ ของพวกนี้ถ้าเพื่อนๆซื้อมาแล้วเพื่อนๆเหลือนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆเอามาเก็บในห้องคลังของเรานะครับ มันมันเก็บได้เยอะนะครับ เพราะไม่งั้นเราเราจะต้องมาพกในกระเป๋าเราอย่างเงี้ยมันเยอะเกินไปนะครับ เพื่อนๆก็เอามาไว้ในนี้ก่อนดีกว่านะครับ มันจะได้ทำให้เราไม่ต้องแบกของตรงนี้เยอะ แต่ที่ผมแบกไว้เยอะๆเพราะว่าเผื่อไว้ทำภารกิจนะครับ ไม่มีอะไร แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะแบกเหมือนผมก็ได้นะ เป็นเดอะแบก <laughs> ก็ทำได้นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับภารกิจที่เราจะต้องไปคอยจับพวกคนร้ายนะครับ ที่มีการยิงปะทะกับตำรวจที่โรงไม้นะครับ เพื่อนๆ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกับมาโม Channel ด้วยนะครับงั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับเกม Contraband นะครับเพื่อนๆ Full Version นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ